สวัสดีครับ ท่านผู้เข้าฝึกอบรมคอร์สออนไลน์ ส่วนหัวข้อนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการดูแลลูกค้า การดูแลลูกค้าก็มีอยู่ประมาณที่ผมจะแนะนำก็จะมี3สไลด์นะครับ ก็ประมาณสัก9ลักษณะ อย่างแรกก็คือการดูแลลูกค้าเนี่ยอย่าหมิ่นกฎของการปูพรม กฎของการปูพรมหมายว่า เราอย่าไปประเมินว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นลูกค้าเรา ลูกค้ารายนี้ไม่น่าจะมีโอกาสซื้อเรา หรือลูกค้ารายนี้ไม่น่าจะมีศักยภาพที่เป็นลูกค้าเราได้ นั่นคือเรากำลังดูหมิ่นกฎของการปูพรม จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นนักขายที่ดีเนี่ยทุกๆโอกาส ทุกๆ prospect ทุกๆผู้มุ่งหวัง มีโอกาสจะเป็นลูกค้าเรา ผมอยากจะยกตัวอย่างอันนึงก็คือ มีครั้งหนึ่งสมัยก่อน ลูกน้องผมไปที่หาดใหญ่ไปหาลูกค้า บินไปครั้งแรกเนี่ย ก็เขาก็เดินผ่านร้านอยู่ร้านหนึ่งซึ่งดูแล้วเป็นร้านเหมือนเล็กๆนะครับเขาก็ผ่านไปไม่ได้เข้าไป ก็กลับมาเล่าผมฟังว่าพี่ครับผมผ่านไปร้านหนึ่งเนี่ยแต่ผมไม่ได้เข้านะเพราะดูจากภายนอกน่าจะเป็นร้านเล็กๆไม่น่าจะเป็นคู่ค้าของเราได้ ไม่น่าจะเป็นผู้มุ่งหวังหรือ prospect ของเราได้ ผมก็บอกว่าโอเคทำไมไม่ลองเข้าไปน็อกดอดูล่ะ บางทีอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้นะ ก็บอกผมดูแล้วไม่น่าใช่นะพี่อ่ะ ไม่เป็นไร หลังจากนั้นอีกเดือนนึงก็ไปหาลูกค้าที่หาดใหญ่อีกก็เดินผ่านร้านเดิมอีกเขาก็กลับมาบอกอีกว่าผมก็ยังไม่ได้เข้านะพี่ไม่ได้เข้านะพี่ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมัน อาจจะไม่ใช่นะครับ ผมบอกอ้าวนี่ไปรอบ2แล้วนะทำไมคุณไม่ลองเข้าไปเคาะดูล่ะ ของอย่างนี้เนี่ยเคาะดูไม่เสียหาย ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย เราก็ได้รู้ว่า ลูกค้ารายนี้หรือว่าผู้มุ่งหวังรายนี้เราได้ติดต่อแล้ว นั่นคือ เขา หมิ่นกฎของการปูพรม จนกระทั่งรอบที่3ที่เข้าไป ผมกำชับว่ารอบนี้คุณจะต้องเอานามบัตรมาให้ผมให้ได้ คุณเข้าไปเขาไม่ซื้อไม่เป็นไร คุณขอนามบัตรมา1ใบให้ผมดูหน่อยว่าเขาชื่ออะไรเป็นลูกค้า เกี่ยวกับอะไร ปรากฏว่ารอบที่3เนี่ยที่เขาไปเนี่ยเขาเข้าไปเลยนะครับ ตามที่ผมบอกขอร้องว่าเข้าไปหน่อยนึงอย่าผ่าน คุณกำลังดูหมิ่นทฤษฎีของการปูพรม หลังจากเขาเข้าไปเคาะเนี่ยกลับมาด้วยความตื่นเต้น พี่ครับโอ้โห เจ้านี้เขา มีศักยภาพมากเลยนะครับ หลังจากที่ผมเข้าไปคุยแล้วเนี่ยเขาทำตลาดเกี่ยวกับเรื่องหลังคาเนี่ยเป็นเจ้าที่กำลังพัฒนาตัวเองและโตขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ผมก็เลยโอเค ติดต่อมาขอเสนอราคาขอขายสินค้า ปรากฏว่าหลังจากเราติดต่อกันได้สักเดือนหนึ่งนะครับ ลูกค้ารายนี้เนี่ย สั่งของเราครั้งแรกเนี่ยมูลค่า2ล้านบาท ถามว่าเยอะไหมคำตอบคือเยอะนะครับ เพราะลูกค้าพูดกับเราว่าเขาซื้อ โพลีคาร์บอเนตกับบริษัทคู่แข่งเรามา10กว่าปีแล้ว ปีหนึ่งมากก็ 200,000 แต่หลังจากที่เขาคุยกับเราและประทับใจในบริการของเราในสินค้าของเราและคิดที่จะทำธุรกิจกันอย่างจริงจังเนี่ย เขาตัดสินใจที่จะซื้อทีเดียว1ตู้แรกมูลค่า2ล้านบาท เท่ากับที่เขาซื้อกับคู่แข่งเรามา10ปี ผมก็เลยบอกลูกน้องไปว่าโชคดีนะที่เรายังทันได้ขายเขา เพราะถ้าเราไม่ติดต่อเขาเนี่ยเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้ออเดอร์2ล้านนี้มา กลายเป็นลูกค้ารายนี้กลายเป็นลูกค้าที่ใหญ่ที่สุดของลูกน้องผมที่หาดใหญ่ เหตุผลเพราะว่า เขาสั่งทีเดียว2ล้านเขาสั่งเราครั้งเดียวเท่ากับเขาสั่งคู่แข่งเรา10ปีต่อเนื่อง ถามว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นเพราะเราบริการเขาอย่างดีและเราเสนอเงื่อนไขที่จะพัฒนาร่วมกันในการทำธุรกิจ อย่างมีอนาคตร่วมกัน เขามองเห็นโอกาสเชื่อมั่นในการบริการเชื่อมั่นในสินค้าและเชื่อมั่นในบริษัทแม่ของเรา แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เรียนรู้ก็คือว่า ถ้ามองข้ามทฤษฎีปูพรมเนี่ยคุณอาจจะมองผ่านผ้าคีริ้วห่อทองได้นะครับเพราะว่าลูกค้านอกจากจะสั่งเราในตู้แรกแล้วเนี่ยเขายังสัญญาอีกว่าภายในครึ่งปีถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ดีเขาจะสั่งตู้ที่2ที่3ภายใน6เดือนหรือ1ปีเป็นอย่างช้า นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกนักขายว่า อย่ามองข้ามทฤษฎีการปูพรม คุณไม่มีวันรู้หรอกว่าลูกค้าที่คุณคิดว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นแค่ลูกค้าเล็กในขณะเดียวกันที่คุณมองข้ามว่าลูกค้ารายนี้ไม่น่าจะมีโอกาสเป็นลูกค้าคุณได้เพราะไม่มีศักยภาพเขาอาจจะเป็นลูกค้าเบอร์หนึ่งของคุณในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นะครับ ต่อไปก็คือ ถามหาการอ้างอิง การเป็นนักขายที่ดีเนี่ยควรต้องพยายามหาการอ้างอิงเพราะการอ้างอิงเนี่ยมันทำให้เกิดความเชื่อมั่น ถ้าเราไปหาลูกค้ารายหนึ่งเนี่ย แล้วเราสามารถจะอ้างอิงเขาได้ว่า บริษัทแม่ของเราหรือบริษัทของเราเนี่ยเคยขายของให้กับคู่แข่งของเขา หรือเคยขายของให้กับลูกค้าที่ในลักษณะกลุ่มธุรกิจเดียวกับเขา หรือที่บริษัทแม่ต่างชาติ สาขาที่ต่างประเทศก็ใช้สินค้าของเราเพราะฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยบริษัทของเขาในเมืองไทยน่ะก็ควรจะใช้สินค้าของเราด้วยเช่นกันเพราะมันมีความมั่นใจและมีการพิสูจน์กันมาแล้วระดับหนึ่งว่าสินค้าของเราผ่าน มาตรฐานหรือผ่านการยอมรับจึงทำให้บริษัทของเขาในต่างประเทศใช้สินค้าของเราในบริษัทแม่ของเราที่ต่างประเทศนั้นในเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะเลียนแบบกันหรือใช้สินค้าใกล้เคียงกันเพื่อจะได้ไม่มีปัญหา นั่นคือถามหาการอ้างอิง การดูแลลูกค้าต่อไปก็คือ ติดต่อเป็นประจำนะครับติดต่อเป็นประจำอันนี้คือสำคัญนะครับติดต่อเป็นประจำเพราะถ้าเราไม่ติดต่อลูกค้าเป็นประจำบางครั้งเนี่ยเราติดต่อแล้วเราทิ้งช่วงไปมานานมากๆเนี่ยแล้วเราติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย บางทีจังหวะครั้งหนึ่งเนี่ย บางทีจังหวะครั้งที่2ที่เราติดต่อกลับไปเนี่ยลูกค้าเพิ่งตัดสินใจไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เองซึ่งถามว่าลูกค้าอาจจะอยากซื้อเราก็ได้แต่บางทีเราไม่ได้ติดต่อเขาเป็นประจำเขาก็ลืมเราและจังหวะที่เขากำลังจะตัดสินใจซื้อคู่แข่งเราเข้าไปพอดีเมื่อคู่แข่งเราเข้าไปพอดีเนี่ยเขากำลังจะอยากซื้อเขาก็ลืมนึกถึงเรา แล้วพอเรากลับไปอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาเพิ่งซื้อไปแล้วเนี่ยจริงมีเราอยู่นะเขาลืมนึกไปจังหวะนั้นเพราะเราไม่ได้ติดต่อเขาเป็นประจำ ดังนั้นนักขายทุกท่าน ต้องติดต่อลูกค้าเป็นประจำนะครับอย่าทิ้งห่างไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในสไลด์ถัดไปครับ